คู่ของเราเป็นมีการเปรียบเทียบอะไรแบบนี้ไหมคะ
เปรียบค่ะเปรียบเทียบว่าทำไมพี่คริสสูงทำไมพี่คริสดูหน้าตาน่ารักกว่าหรือสวยกว่าทำไมแบบ posture ดีกว่าคือมันมันโดนทุกรูปแบบเท่าที่จะโดนได้ค่ะหนู
มีหน่อยไหมกับความการเปรียบเทียบนี้
ช่วงแรกเพราะว่าตอนเด็กๆนอยค่ะแต่ว่าตอนโตมันมันไม่นอยแล้วค่ะมันคือคนละคนกันผมก็ไม่ไม่ได้นอยค่ะ
อ่ะ ลองฟังคริสหอวัง
พี่สาว มาทุก ทุกคน
พลอยอ่ะเป็นคนที่ เก่งแล้วก็ไวแล้วก็ทันต่อโลกมากมากตั้งแต่เด็กๆแล้วพลอยเขาจะเหมือน upkeep กับโลกในปัจจุบันมากๆค่ะคริสก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าน้องเราเป็นคนเก๋อันเนี้ยภูมิใจค่ะตอนเรียนหนังสือเขาก็ เอ้ยเขาก็ได้แบบเกียรตินิยมนะสุดยอดไปเลยอะเก่งมากอันนี้คริสชื่นชมน้องพลอยมากๆค่ะในการใช้ชีวิตของเขาอะค่ะคือคริสเป็นพี่สาวเขาเนาะ คือถึงแม้ว่าเขาจะเก่งแค่ไหนหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ สุดท้ายอะ auto ในหัวของคริสอะคือคริสต้องดูแลน้อง เพราะฉะนั้นอะทุกสิ่งทุกอย่างที่คริสทำอะ ถ้าพลอยพลาดอะไรขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นแบบ เรื่องอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยพลอยจะมีพี่คริสเป็นแพลน B ให้เสมอนะอุ๊ยหวานไปหรือเปล่า <laughs> ฝากไว้แค่นี้ค่ะ
แต่พี่คริสเขาพูดพูดเรื่องนี้ค่ะพูดอ่ะลองให้อีกแล้วพี่คริสพูดเรื่องนี้ตลอดค่ะว่าฉันเป็นแผน B ให้เธอ
อืมอืม
ตลอดซึ่งน่ารักมากแล้วเขาบอกว่ามันมีคำหนึ่งที่พี่คริสพูดแล้วพลอยรู้สึกว่าเออแบบรักพี่คริสมากๆเพราะว่าพี่คริสอ่ะเขาจะบอกว่า ถ้าเกิดตายไปนะพลอย ให้หมดทุกอย่างเลย จะเอาอะไรเอาไปหมดเลยจะเซ็นทุกอย่างให้คนเดียว
อืม
แล้วพอแบบว่าโอ๊ยไม่เคยไม่ต้องพูดแบบนั้นมันไม่ใช่ถึงเวลาตอนนั้นไม่ต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือด้วยความที่เขาเป็นพี่สาวเขาก็จะแบบ รักมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่อยากให้พูดแบบนั้นเพราะว่า ก็เป็นแผน B ให้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ร้องไห้ตลอดเลยอ่ะเนี่ยหนูไม่อยากมารายการเนี่ยเพราะมันอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
ไม่ชอบเลยอ่ะ
ราย รายการนี้มันเป็นการ
อ่อนแออ่ะ
ไม่ใช่มันก็เป็นการทบทวนอย่างหนึ่งไงใช่ไหมน้องพลอยจริงๆอืมอืมอืม
ทบทวนค่ะใช่ สำหรับหนูอะคือพี่คริสคือเป็นเหมือนแม่คนหนึ่งอะคือตอนนี้เขาเป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวค่ะ แล้วทุกคนชอบเห็นว่าเขาเป็นคน strong แต่จริงๆเขา จะ sensitive เลย จะขี้น้อยใจกับทุกเรื่องเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
เออสำหรับหนูคือ คือจะแผน B แผน A อะไรก็ support กันตลอดไปอยู่แล้วค่ะ
อืมค่ะ ความรักในทุกครั้งที่ผ่านมาจนกระทั่งมาถึงความรักที่ลงตัวสุดๆเลย
ค่ะ
ความรักครั้งนี้ เปลี่ยนพลอยหอวังยังไงบ้างคะ
กับเตเนี่ยเอาสำหรับพลอยพลอยรู้สึกว่าเตทำให้พลอยเป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะคือแบบ คือณตอนนี้กับเตคือดีค่ะใช้ได้โอเคเลย happy
เห็นไหมว่าการอยู่ใน Club Friday Show ไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย
น่ากลัวค่ะร้องไห้ไปต้องหลาย
เอาล่ะคะโถ
หลายดอกแล้วค่ะทุกคนค่ะใครดาราคนไหนฝากถึงดาราคนไหนที่จะมานะคะเตรียมกระดาษทิชชู่ของตัวเองไปเลยเพราะว่า <laughs> ยูก็จะต้องมีน้ำตาแน่ๆค่ะถ้าไม่มีน้ำตาก็จะมีอารมณ์โกรธค่ะ เพราะว่าต้องพูดถึงแฟนเก่านะคะ